คิดบวกคือคิดอย่างไร ธรรมะดีๆโดยท่านว.วชิระเมธี เดี๋ยวนี้ได้ยินแต่คำว่าคิดบวกอยู่บ่อยๆ เลยอยากทราบว่าการคิดบวกคือคิดอย่างไร การคิดบวก จะทำให้เราไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงใช่หรือไม่ ในสถานการณ์อย่างไร จึงจะใช้การคิดบวก บางคน ก็ประณามการคิดบวกไว้ว่า เป็นวิธีคิดของคนสิ้นคิด ความจริงเป็นอย่างไรกันแน่ครับ จากนักศึกษาไทยของออกฟอร์ด การคิดบวก อาจอนุโลมเรียกว่าเป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งในพุทธธรรมได้เหมือนกัน โดยมีชื่อเรียกว่า อุปทากมนสิการ แปลว่า หรือ การคิดให้เกิดกุศลธรรม หรือการคิดเพื่อให้เกิดประโยชน์ หลักทั่วไปมีอยู่ว่า ให้เรารู้จักมองหาแง่ดี แง่งาม แง่ที่เป็นประโยชน์ของสิ่งต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราให้พบ แล้วพยายามใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นให้ได้ ขั้นตอนของการคิดบวก มีทั้งหมด2ขั้นตอน ขั้นตอนที่1 เป็นการมองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง แล้วพยายามแก้ปัญหาบนพื้นฐาน ของความเป็นจริงให้ได้ อย่างถึงที่สุดก่อน แต่ถ้าหากพยายามทุกวิถีทางแล้ว ก็ยังไม่อาจแก้ปัญหาอะไรได้เลย จึงมาถึงขั้นตอนที่2 คือเริ่มให้คิดบวกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ขั้นตอนที่2 คือ เมื่อนั้นแก้ปัญหาตามความเป็นจริง จนสุดความรู้ความสามารถแล้ว แต่กลับ พบว่า เหตุปัจจัยที่ขวางอยู่ตรงหน้านั้น ใหญ่โตหรือยากเย็น เกินกว่าจะแก้ไขอะไรได้ แทนที่เราจะเป็นฝ่ายยอมจำนน หรือยอมรับสภาพอย่างจนมุม และอยู่กับปัญหาแบบหมดอาลัยตายอยาก เรากลับลุกขึ้นมา ปรับวิธีคิด และปรับมุมมองของเราใหม่ เพื่อที่จะเผชิญกับความเป็นจริง ในเชิงสร้างสรรค์ หรือพูดง่ายๆ ว่าหาวิธีเผชิญปัญหาเดิมๆ ด้วยวิธีรับมือแบบใหม่ ด้วยมุมมองใหม่ๆ ด้วยท่าทีใหม่ๆนั่นเอง การคิดในเชิงบวกจึงไม่ได้หมายความว่าเจอปัญหาอะไรมาก็คิดบวกไปเสียหมด แต่ที่ถูกต้องนั้นต้องทำทั้งสองขั้นตอนนี้ให้ครบถ้วนเสียก่อน ไม่ใช่จู่ๆเกิดอะไรขึ้นก็คิดบวกไปหมด โดยไม่ใช้ปัญญา พินิจพิจารณา เช่น เจอน้ำท่วมก็คิดบวกว่าดีแล้ว ได้ฝึกอยู่ร่วมกับน้ำ เจอคำด่าก็ดีแล้ว ได้ฝึกความอดทน อย่างนี้ไม่เรียกว่าคิดบวก แต่อาการอย่างนี้เรียกว่า สิ้นคิด คือยังไม่ยอมใช้ความคิดอะไรเลย การคิดบวกจึงไม่ใช่เรื่องตื้นๆ แต่เป็นวิธีคิดที่ลึกซึ้งวิธีหนึ่งเลยทีเดียว แม้แต่ท่านพุทธทาสก็ยังยอมรับว่า วิธีคิดอย่างนี้มีประโยชน์มาก ดังท่านเคยกล่าวว่า ตอนที่ท่านคึกฤทธิ์ ปราโมชวิวาทะกับท่านในเรื่องจิตว่าง จนกลายเป็นข่าวครึกโครม และดูเหมือนกับว่า ท่านพุทธทาสกับคุณชายคึกฤทธิ์ไม่ลงรอยกันในเรื่องนี้นั้น ในเวลาต่อมาท่านพุทธทาสกล่าวว่า ต้องยอมรับว่าการวิวาทะครั้งนั้นมีประโยชน์มาก เพราะเดิมทีคิดว่าคงต้องใช้เวลานับ10 ปีในการแสดงธรรมเรื่องจิตว่างเพื่อให้คนเข้าใจ แต่พอมีคุณชายคึกฤทธิ์มาช่วยเถียงทำให้เรื่องที่จะต้องใช้เวลานับ10 ปีเหลือเพียงแค่ปีเดียว แทนที่ท่านจะโกรธ ท่านกลับมองวิวาทะครั้งนั้นว่าเป็นสิ่งที่มีคุณูปการ หรือการที่ท่านถูกคนด่ามากๆ บางคนเขียนหนังสือด่าท่านเป็นเล่มว่าเป็นพระนอกรีต ท่านก็ตอบว่าอาตมาได้ดีเพราะคนด่า คือยิ่งด่าก็ยิ่งดัง ยิ่งด่าก็ยิ่งมีคนอยากฟังท่านมากขึ้น สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เป็นปราชญ์อีกรูปหนึ่ง ที่ใช้วิธีคิดแบบมองโลกในแง่ดี คือท่านสุขภาพไม่ดี ป่วยนับ10โรค บางโรครักษาหาย บางโรครักษาไม่หาย แต่ท่านไม่เคยเดือดร้อน ท่านเคยให้สัมภาษณ์ว่า ความป่วยนั้นมีข้อดีคือทำให้ได้มีเวลาพัก และระหว่างพักก็ได้มีเวลาเขียนหนังสือ ท่านเคยกล่าวเป็นทำนองว่า ป่วยแต่ละทีก็ได้หนังสือดีๆออกมาทุกครั้ง นี่คือการมองโลกในแง่ดี และแง่งามของปราชญ์ทั้งสองท่าน ซึ่งหากวิเคราะห์ให้ดี จะเห็นว่ามีทั้งสองขั้นตอนของการคิดบวกอยู่ด้วยคือ เริ่มด้วยเผชิญกับความจริงด้วยปัญญา แล้วจึงหาวิธีปรับเปลี่ยน วิธีรับมือกับปัญหานั้นด้วยสติปัญญาเหมือนกัน อีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของสตีฟ จ็อบส์ ประธานบริษัท Apple ซึ่งถึงแก่กรรมไปแล้ว เขาคือผู้นำการผลิตนวัตกรรม ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าโลกแห่งการสื่อสาร และการบันเทิงไปตลอดกาลอย่าง iPod iPad iPhone และคอมพิวเตอร์ MacBook เขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple มากับมือ แต่กลับถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตนเองก่อตั้งขึ้นมา หลังจากหายไปนาน 11 ปี เขาก็ได้รับเชิญให้กลับมาบริหารบริษัทเดิมอีกครั้งหนึ่ง จนประสบผลสำเร็จ กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในโลกเวลานี้ ซ้ำตัวเขาเองก็ยังได้รับการจัดอันดับ ให้เป็น CEO แห่งศตวรรษด้วย ในวันที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เขาได้สะท้อนวิธีคิดแบบมองโลกในแง่ดีไว้ตอนหนึ่งว่า ผมเป็นตัวอย่างของความล้มเหลวที่โด่งดัง ช่วงหนึ่งผมคิดขนาดจะหนีไปจากวงการ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผมก็เริ่มคิดได้อย่างช้าๆว่า ผมยังรักในสิ่งที่ผมทำอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ Apple ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกนี้เลย ผมถูกไล่ออก แต่ผมยังมีความรักอยู่ นั่นทำให้ผมตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอย่างนี้ แต่ปรากฏว่าการถูกไล่ออกจาก Apple กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดกับผม ภาระอันหนักอึ้งจากความสำเร็จแปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่เบาสบาย เมื่อผมกลับกลายเป็นมือใหม่ที่มีความเชื่อมั่นน้อยลง มันทำให้ผมมีอิสรภาพ และเข้าสู่ช่วงชีวิตที่ผมมีความสร้างสรรค์ที่สุดช่วงหนึ่ง จากคำกล่าวของสตีฟ จ็อบส์นั้น เราจะเห็นว่าคนที่คิดบวกไม่ใช่คนโง่ ไม่ใช่คนที่จู่ๆจะมองอะไรบวกไปหมดโดยไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง ตรงกันข้าม ก่อนการคิดบวก ล้วนต้องผ่านการคิดอย่างรู้เท่าทันความจริง มาแล้วอย่างทะลุปรุโปร่ง และเมื่อเห็นว่าไม่อาจเปลี่ยนความจริงที่อยู่ตรงหน้าได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเปลี่ยนวิธีคิด ซึ่งเป็นเรื่องข้างในของเราเอง และพลันที่เราเปลี่ยนวิธีคิดเสียใหม่ เรื่องที่ใครๆต่างมองว่าไม่เข้าท่า ก็อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต เหมือนอย่างที่เอดิสันเคยกล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองกำลังล้มเหลว หลังจากที่ผิดหวังจากการทดลองนับพันครั้ง แต่ข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้ากำลังเรียนรู้ทุกๆครั้งจากความล้มเหลวต่างหาก ถ้าหากเอดิสันมองโลกในแง่ลบ ป่านนี้เราก็คงยังไม่มีหลอดไฟใช้อยู่อย่างทุกวันนี้หรอก การคิดบวกจึงไม่ใช่วิธีคิดของคนสิ้นคิด แต่เป็นวิธีคิดของคนที่คิดแบบอย่างแยบคาย ลองไล่ดูรายชื่อของตัวอย่างที่ยกมาข้างต้นนี้ก็แล้วกัน ว่าแต่ละคนมีสติปัญญาขนาดไหน ส่วนที่เราชอบประณามให้ได้ยินกันบ่อยๆว่า คนที่ชอบคิดบวกเป็นคนสิ้นคิดนั้น ที่ถูกที่ควรจะพูดเสียใหม่ว่า คนที่ชอบประณามวิธีคิดบวก ว่าเป็นวิธีคิดที่ใช้ไม่ได้นั้น แท้จริง เขากำลังประจานตัวเองที่ไม่รู้จักกระบวนการของวิธีการคิดบวกเลยแม้แต่น้อย อันหนึ่งในโลกนี้มีวิธีคิดอยู่หลายร้อยหลายพันแบบ จะใช้วิธีคิดแบบไหนก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็คิดบวกไปเสียหมด วิธีคิดแต่ละอย่างเหมาะกับบางเรื่องบางสถานการณ์ จึงต้องรู้จักประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วย
รับชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ การส่งต่อของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญได้แล้วนะครับ